สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านและที่ดินดีๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีที่ดิน 13 ไร่กับอีก1งานนะครับ เอกสารสิทธิ์นั่นก็เป็นโฉนด อยู่ที่ตำบลผาจุก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยมีไฟฟ้าและก็ประปาเข้าถึงนะครับ ติดถนนคอนกรีต2ด้าน แล้วก็ติดถนนลาดยางอีก1ด้านนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำการเกษตร หรือว่าปลูกบ้านพักที่อยู่อาศัย หรือจะทำบ้านจัดสรรก็ได้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ 450,000 บาทนะครับ ส่วนราคารวมนั้นก็อยู่ที่ 5,970,000 บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อคุณมิตรได้เลยนะครับ 090-149-9464 ขอบคุณครับ